ตะหลิวอยู่ไส กับบรรยากาศยามเย็นๆครับทำหากับเขาวมีหยังก็สู้กันกินไป
เอา
นะครับ
เอาเอา
ลูกพี่กินหยังลูกน้องก็กินน้ำ หักแพงกันกินน้ำกันมันยังสิได้หักแพงกัน อ่ะพอละเอาอันนี้มาเอา อืม เอาพริกมา เอามา เอามาเร็วเร็ว โอ้มึงไม่โอ้ย มึงก็เอาเอาขวดมันออกเลยดิ อาจารย์มามึงก็เทลงหมดเลย เออเอาเอาจานมา
ของแท้ครับบ่บ่ต้องใส่ขวด
เอามาพริกมา
ใส่หอดขวด
เอาเอากระเทียมลง มึงก็เด็ดอันนี้มันด้วย เอากระเทียมมาสองสามเอ่อสามหน่วยนะ ครับกับบรรยากาศลมหนาวๆนะครับทำกับข้าวให้น้องๆกินกันนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มี ต้องกราบขอบคุณนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไทยนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาเที่ยวทุ่งนาของผมนะฮะพอแล้วอามมันเผ็ด
มากระเทียมกูถือมาเวลาหนึ่ง
หาดิหาดิกระเทียมแถวนั้นน่ะ ผมต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับน้องๆหกเรื่องราวของชีวิต เอ็ม อี บ้านมาแต่ไสอีกนะครับ ตั้งแต่ ทุกๆคนนะครับอยู่กัน นี่แหละครับ ผมก็ทำกับข้าวให้น้องๆกินกินด้วยกัน ไอ้ทัดเด็ดใบกะเพราด่วน เด็ดใบกะเพรา
พอแล้วพอแล้ว
กระเทียม
ได้เลย
นี่นี่ไงกระเทียมนี่ไงซื้อมานี่ไง อ่ากระเทียม โต้ง บักโต้ง บักโต้ง บักโต้งไม่ใช่วะ
ขี่รถออกไปกับผู้ใดบุ กับมอน
ฮะ
ขี่รถออกไปกับมอน
เอาน้ำมันหอยมานะ
ตับ ตับไม่ไอ้
น้ำมันหอยผงชูรสน้ำปลาน้ำตาล
ตับเลย เออ
น้ำมันพืชมาเลย
อืม ครับ
บักโต้งไม่ใช่ว่าบักโต้งอ่ะ
พอดี พอดี
เร็วๆพริกมาเอากระเทียมมาใส่ตำ
พอดี
เอาน้ำมันพืชมาด้วย
ตัดอีก พอดี
ตะหลิวปะ โอ้บ่ได้ล้างกระทะเลยบ่วะ ฮะ บ่พากันล้างกระทะเลยบ่
เอาไปล้างไว้ไอ้ เอาไปล้างไว้
เอามาเอามา บอกม่อนก็บอกตรงมาใส่นี่มึงใส่มันไปใส่อยู่บ่
ใส่ไปซื้อของเรา
บ่ละบอกตรงเนี่ยไปน้ำอยู่บ่
ไม่อยาก
ฮะ
ไม่อยาก
บอกภาคนี่ล่วงไปทางไหนล่ะ เอาเร็วเร็วเราไม่ต้องปอกขนาดนั้นเอาลงเลยตะโขกเลย พอแล้วบอกทัด ครับกับบรรยากาศยามเย็นๆนะฮะทำกับข้งกับข้าว กินกันอยู่กับน้องๆเอ้ยน้ำมันหอยมีวะ ฮะ
มีบ่
ไปเบิ่งนี้
มีว่าสติ
มีตัว
เอ๊ะไปเบิ่งนี้อามดูดิน้ำมันหอยมีไหม กูดูแล้วไม่ได้ผัดหรอกมันนี้
ดันดีเนี่ย อัน
มีเอาตังค์ไปซื้อไหม
เลย
เอาตังค์ไปซื้อแล้วไปจ่ายหนี้ค่าข้าวค่าอาหารของพวกเองด้วย บักตวงไปใส่ไปร้านยายอ๋อยไปเมื่อเช้าไปเอาตังค์เอากับข้าวอะไรมาบ้าง มาเอาตังค์พี่นี่ไปจ่ายเขา ไปซื้อน้ำมันหอยมานำ เฮ้ย ไปใส่ของมันวะ ไปซื้อน้ำ เฮ้ยดูดิมีน้ำปลาไหมน้ำปลามีไหม น้ำปลาน้ำตาลแอดยางไปเช็คดิน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันหอยเช็คดิ มีน้ำปลาบ่น้ำปลา
น้ำเนี่ย
ฮะ
เพิ่ม
อ่าเช็คดิมีหยังหมดแน่
อืม
น้ำมันหอย ซอส
น้ำปลาน้ำมันหอยซอส เดี๋ยวเอาตังค์นี่ไปซื้อเอาตังค์พี่นี่ไปซื้อไปจ่ายค่ากับเขาวหมูเศร้าน้ำไป บอกตรงไปเอากับเขาวหยังมาแน่หมูเศร้าอ่ะ ไปเส้นหยังมาแน่ ไม่ใส่วะ
พอดีพี่
ตรงไปใส่มามานี่ดิ ไปซื้อเอ้ยด่วนมานี่ ไปร้านเจ๊อ๋อยอ่ะไปจ่ายค่าหนีกากับเขามือเศร้ามึงเอาหยังไปไม่เอาหยังมาเนี่ยเอากับเขามาเป็นบ่
เอาเขาลาบ
ละจักบาท
ร้อยหนึ่งกับอีกสิบบาท
ร้อยสิบบาทเมื่อกี้เอ่อร้อยสิบบาทก็เมื่อกี้ไอ้ไปเอามา เจ็ดสิบไว้แล้วไปซื้อมาแล้วก็ซื้อน้ำมันหอยมานำ
พอดีพี่
น้ำมันหอยน้ำน้ำน้ำมันหอยน้ำปลา น้ำตาล ไปเอาเงินไปสามร้อย
น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล
เออแล้ว
ทัดทัดทัดยาสูบทัด
ก็เป็นคุณเนอะ
ทัดบนหอม
เอา
ตรง น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็จ่ายหนี้ค่ากับเขาวที่พวกมึงซื้อมาเอาเอามากินไป
เปียก
อืม
เห็นใบกะเพราไหม
ก็ไปมาเขาเผานั่นไง
นี่ผมวางไว้อยู่นี่หาย
ฮะ
ตำพริกแป๊บเดียวหายไง
แสนเล็บ แสนเล็บ
เอาที่ไหมโอเค
แสนเล็บ
ไม่ใช่มันเป็นถุงมือ
เห็นบ่ล่ะเฮ้ย
เรื่องแท็กมา
เอาพริกมา
นั่น ขึ้น
อืม นะครับมีโอกาสมาทาทานกับข้าวมาทานข้าวด้วยกันกับผมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เออ ปวดหัว
วางไว้อยู่นี่
หลายเรื่องหลายราว จังยังเป็นยังนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ค่าใช้จ่ายมือหนึ่งมือหนึ่งมันเป็นน้อยครับค่าข้าวค่าน้ำค่าอาหาร
เดี๋ยวไหม
เอามัน
ค่ากินค่าอยู่
ไม่ได้เลย
เอาก็ดูแลกันไป นะครับ น้ำน้ำมันหอยเบิดน้ำปลาเบิดกับบ่มีไผบอกมีไผแจ้ง จนมันเบิดจนเฮ็ดกับเขา จังมาจังมาบอกว่าเบิด เอาเช็คดิเช็คของดิมีหยังเบิดแน่ <coughs>
น้ำปลาน้ำมันหอย
ปลาน้ำมันหอย อืม
เดินทางหมด
ปลาน้ำมันหอย เห็นยังวันเอาอะไรอ๋อสิสาธิตอึบไก่เนาะ
มันมันมัน
ดังไฟไหม
ไหนพอแล้วแหละไม่ต้องเยอะขนาดนั้นมาพอแล้วเอออามโอเคเยอะขอบใจมากน้อง
อ่ะ
เราแค่นี้เอาเดียว
โอเคอ๋อโอเค
เอออันนั้นแหละเอาหมดก้านนั้นหมดก้านนั้นก็พอมานี่เลยรอน้ำมันหอยก่อน มาเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้ผัดกะเพราให้กิน เอางี้เอาอันนั้นมาก่อนเลยป่ะอ๋อเห็ดเห็ดเข็มทองที่พี่ให้ไอ้โต้งถือลงมาเนี่ยเห็นไหม มาเดี๋ยวผัดน้ำมันหอยให้กิน เปิดแก๊สดิ
พริกกระเด็นเข้าตา
อ๋อมีกระเทียมไหม
เทียม โขกแล้ว
ว้าวเอามานี่มานี่เอาแกะลง ทอด
เอาหมอจิ้มมา หมอจิ้มหมอจิ้มไหนหมอจิ้ม
มา เอาแอดฉีกฉีก บอกอันนั้นจะฝ่าใส่เอาเอาลง เอาแกะถุงออก อ่าฉีกออกฉีกออกเลย เอาลงเลย อืม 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 เอาลง ครับเมนู ผัดเห็ดเข็มทองผัดน้ำมันหอยใส่ไข่นะครับ เมนูแรกให้กับน้องๆกินนะครับ กับบรรยากาศ ครอบครัวทุ่งนาจอนนี่นะฮะ มีโอกาสผ่านมาก็มาเที่ยวนะครับ มาหาผมมาพักผ่อน นะครับ นี่คือบรรยากาศครอบครัวของผม กับน้องๆนะครับ ตอนเย็นๆผมต้องลงมาดูแลความเรียบร้อยความเป็นอยู่ นะครับส่งเขาเข้านอนทุกคนนะครับ ใครอยู่ใครทำอะไรยังไงบ้างนะครับมอบหมายหน้าที่กันไป นะครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้ก็น้องๆทุกคนมาช่วยกันทำกับข้าว นะครับ มาช่วยกันทำกับข้าวทำอาหาร นะฮะ ตักพริกต่างหากเราไปเอากระเทียมมันในนั่นนะ
เทียบว่าอะไรไม่เห็น
นะครับ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้นะครับ อุบลราชธานีก็บรรยากาศตอนนี้ ลมกำลังหนาวมานะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ที่ให้กับน้องๆของเรื่องราวของชีวิตทั้งหกคนนะครับ ต่างคนก็ต่างไหลมาเหมือนน้ำมาอยู่ด้วยกันมันก็ขุ่นๆนะครับทีแรก เหมือนการปรับสภาพน้ำที่ผมทำ นะครับการปรับเปลี่ยนทัศนคติของแต่ละคน การละลายพฤติกรรมของแต่ละคน นะครับมันอยู่ที่การที่ผมจะต้องปลูกฝังแนะนำวิธีการนะครับ อย่างเจ้าโต้งอย่างนี้นะฮะ อ่าก็เพิ่งออกมาจากเรือนจำออกมาจากสถานที่บำบัดนะฮะ ก็มาอยู่ในสภาพสังคมแบบนี้นะฮะเราก็ค่อยฝึกดูแลกันไป ค่อย สอนให้เขาเป็นคนดีสอนให้เขาเป็นคนมีระเบียบมีวินัยนะครับ ครับ ผมก็เอาแต่น้ำใจนะครับมอบให้เอากำลังใจให้ใจแลกใจครับ นะฮะ
ด้วยด้วยหมด
ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะฮะ ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผมนะครับ อืม ทุกคนที่อยู่ในนี้ครับ ล้วนต่างความคิดต่างจิตใจ แต่ในเมื่อมาอยู่ด้วยกัน ผมพากินข้าวหม้อเดียวกัน ผมเป็นพากินพาทำพาดูแลความเป็นอยู่ นะครับ พาน้องๆทำกินนะครับ ก็จะทำให้เขาได้รักกันสมัครสมานสามัคคีนะครับ ผ่านมาทางอุบลก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ เอาไข่มาหน่อย
ไม่เคย
ทัดน้ำปลาวันนี้ทัด โต้งให้มันไปสื่อมันจะไปโดนทำไม ฮะ กล้องมาดูใกล้หน่อยครับ
ไม่ใช่กำลังไปซื้อเหรอครับ
ฮะ
เอาไปถึง
ใช่อีกวะเนี่ยกำลังไปซื้อครับ
บอกว่า
ใคร
เอาไปถึงไทยไว้เอาไปเยอะ
ส่ง
ผัดเห็ดผัดเห็ดเข็มทองผัดน้ำมันหอยนะฮะ สูตรพี่จอนนี่ นะครับทำให้น้องๆทานนะครับ อืม
พูดใหม่ใช่ไหมอันนี้
เอาไป
จะคล้ายๆผัดไทยเลยนะฮะน่าทานนะฮะ อืม อืม ไม่รู้จะได้ปรุงหรือเปล่าครับเพราะใช้โต้งนะครับไปซื้อนะฮะ เครื่องปรุงไม่รู้จะมาตอนไหนนะฮะ อืม มาแล้ว
อย่างอย่างอย่างบ้านคนไทยก็ได้
เอามาด่วนเลยด่วนเลยทัดวิ่งไปเอา
เอามามันเอามา
เอาเร็ว ใจค่าหนีเขาจะเอาหรอบ่ เอาน้ำปลามาแกะมา
เงินทอนเก้าสิบสามบาท
เอามัน
ใจหนีอยู่บ่ล่ะ
ใช่ครับ
อ่า เอาแกะไว้ อ่ะ
มัน
น้ำตาล
ตามมา
อ่าซอยซอยกันเว้ยมันยังแสบ เจ็ดซอยกันตัวมันยังหักกันแพ่งกันเอามา
ตามกัน
น้ำตาลมาด้วย มามาเทใส่นี่ เดี๋ยวเทอีกรีบเท โอเค
เอา อ่า
พอ ผงชูรสมา กล้องมาดูใกล้ๆครับเมนูน่าทานนะฮะ
ไม่ได้
อืม นะครับ ความรักความสามัคคี เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การแบ่งปันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่การให้โอกาสการให้กำลังใจ ถือว่า
ปลา
ยิ่งใหญ่เสมอนะฮะอ้าวจานมา อืม จานมา
แล้วมัน
จานใหญ่ๆมีไหม
ก็จะลงมาแล้วมา
ทัดยกโต๊ะมา จัดเตรียมโต๊ะกินข้าว อ่า
โอ้ยที่บุญ
เอาจานเดียวพอ เอาน้ำมันพืชไหมพี่ มา น้ำมันพืชมา อืม แล้ว พริกกระเทียมมา ครับ ครับ อีกหนึ่งเมนูครับให้กับน้องๆทานนะครับ เอาเนื้อลง มาดูครับ
จะมี
อือหือพริก คือลายเถอะ นะครับ มีโอกาสมาทานข้าวกับผมนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศ กินข้าวเย็นกับน้องๆนะฮะ ขอน้ำมาหน่อยนิดนึง <coughs> พอ เอาน้ำหอยหอยไหมพี่เร็ว มาน้ำ
น้ำ
อ่ะถึง ช่วยกันทำช่วยกันช่วยกันทำมันจะได้ สมัครสมานสามัคคีกันเอาน้ำปลาเอาน้ำตาลมาด้วย เออเอามากินด้วยกันทำด้วยกันต้องช่วยเหลือกันพอแล้วน้ำจะเพิ่งถือก่อนตาม น้ำน้ำปลาน้ำตาลมาหน่อย โอ้ พอ เอาน้ำลงหน่อยอามนิดนึง พออุ้ยเหี้ยอาม เหี้ยไม่ได้แดกเลยอย่างนี้นี่ โอ้ โอ้โหมึงเทน้ำหมดจานเลยเหรอ จบข่าวเลย เป็นต้มเลยทีนี้ เอาไว้กะเพราลง จากผัดเป็นต้มเลยทีนี้ เอาไม่เป็นไรกินได้เหมือนเดิม น้ำปลาหน่อย เอาจานมา ปิดแก๊สหน่อยอาม ไปม่อนเอากระทะไปล้างช่วยกัน อ่ะ นะครับสุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับมีโอกาสมาทานข้าวมีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีแวะมาเที่ยวหาพวกผมนะครับนี่ก็คือ กับบรรยากาศแบบสดๆอยู่แบบบรรยากาศแบบ เรียลไทม์นะครับ อ่าอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับ มีแต่คำว่าพี่น้องครับอยู่นี่ผมก็ดูแลความเป็นอยู่เขา นะครับ อ่านะครับก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจมีโอกาสผ่านมาอุบลมาเที่ยวหาผมนะครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจจอนนี่มือ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ